ก็สนุกดีครับก็สนุกดีครับก็รู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่ที่เราได้กลับมาทำกิจกรรมด้วยกันจริงๆอีกครั้งเพราะเขาเพราะเขา
อ่ะ
อยู่ไทยหรือเปล่า
เต็มที่เลย
อ่าใช่
โอเค
โอเคโอเค
เชิญหน่อยค่ะ
ใช่ อ้าว
เอาไปเอาไปได้
เริ่มใหม่ไหม
มีอะไร
มันไลฟ์อยู่พี่อีฟ ไลฟ์ไลฟ์อยู่ ขยับเลย
รีบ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 เลยรีบไงรีบส่ง ไม่ไม่
ไม่ไม่
ภาพมันไม่ได้
หมายถึงว่าถ้าจะซับ
ถ้าจะซับถอยออกไป
ขยับออกจากเฟรมก่อน
เดินออกไปจากเฟรมได้เลย
อ๋อ โทษทีครับ
ใช่
ที่มาใหม่มีไหม
เออ
ขอโทษ ไม่เอา ไม่อยู่กับพี่
นี่แหละนี่แหละ
ขอโทษขอโทษนักแสดงหน้าใหม่นะคะ
ขอโทษขอโทษด้วยนะครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
นะ
วิ่งมองวิ่งมอง
พอได้ทำงานร่วมกันแล้ว
โอเค ถึง
อ่า
เป็นไงฮะลองลอง
ไหนนะครับ
เพราะเหมือนแบบว่าช่วงก่อนหน้านี้
ใช่คือจริงๆถ้าไม่ได้ถ่ายรายการเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันเลย ก็แทบไม่ได้เจอกันเลยครับก็คือแทบจะแบบว่าพอทำงานจะได้เจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือจริงๆผมว่าเราสนุกกันมากเนาะตอนถ่ายรายการเพราะว่าเราสองคนเป็นคนแบบชอบทำ activity กันอยู่แล้วชอบทำกิจกรรมอยู่แล้วไงครับเหมือนรายการเราก็ หาเวลาเหมือนเป็นเวลาว่างด้วยแล้วก็ได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ย ใช่
คิวมันยากนะคะยากยากนะคะเพราะว่าพี่ก็ถ่ายซีรีส์พี่วินก็บินไง
อืมถ้าผมส่วนใหญ่จะเป็นผมว่างนะเขาไม่ว่างเขาว่างผมไม่ว่างครับส่วนใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยผมยังต้องถาม
เออ เออ
ถามพี่เลยว่า
คิวได้ไหม
คือวินอยู่ไทยหรือเปล่า
เออ
นี่ มีการเช็คคิว
คือไม่รู้เลยว่าตอนนี้พี่อยู่ประเทศใด
ไม่รู้เลย บินบ่อยมาก
เออ
เช็คคิวผ่านพี่ละ
เออ
ใช่ใช่
แล้วน้องมิกเป็นไงบ้างได้ทำงานกับพี่วินสนุกไหม
เป็นเกียรติมากนะ
เป็นเกียรติเลยเหรอ
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติตอติตอติครับตอติ
เอา ไอ้แกไม่จริง
เอาเลย
ตอติ รู้สึกสนุกเหมือนกันใช่เพราะว่าเป็นพี่ชายเราเองเนาะก็ก็เหมือนอบอุ่นกลับมาได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งมันไม่ใช่การทำงานหรอกมันเหมือนการที่เราได้ได้มาทำกิจกรรมด้วยกันมาก
ใช่ใช่
มันง่ายใช่ไหมเวลาที่แบบเออเราทำงานกับคนที่แบบใกล้ตัวรู้จัก
ผมว่าง่ายนะมันก็รู้จังหวะว่าแบบ
ง่ายอยู่
เออจังหวะนี้น้องจะเล่นแล้วจังหวะนี้เราจะเล่นน้องก็แบบรอรับส่งซึ่งกันและกัน เล่นขับแล้วนะ
น้องเขามีมุกเยอะนะ
ใช่
เออ
ใช่
อย่าเลิกอย่า
เหมือนลุ้น
อย่าเริ่ม
เลิก
เหมือนลุ้น
นะอย่าเริ่ม
ไม่เอาไม่เอา
พี่วินให้คะแนนความเป็นซุปตาของน้องเท่าไหร่
เฮ้ย
โอ้ยก็เต็มร้อยไปเลยเขาเกินร้อย
อ่า
เขาเขาเก่งนะคือหมายถึงว่าจริงๆเหมือนแบบ รายการอาจจะยังแบบเป็นรายการแรกหรือว่าแรกๆที่แบบมาเป็นโพสที่มารันด้วยกันอะไรเงี้ยน้องก็แบบทำได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเรายังจำนึกภาพตอนเรารายการแรกอยู่เลย
การแรก
เออ
มันก็คนละทิศคนละทางเลยแต่ว่าน้องทำออกมาได้ดีมาก
นี่ เพราะว่าในรายการมันต้องมีการแก้ไขปัญหาของหน้าเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นไทย
ใช่ครับคือคือพอเราเป็น host เนี่ยผมว่าเราก็ต้อง lead เราก็ต้องนำเราก็ต้องชวนแขกคุยอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็ทำออกมาได้ดี ใช่
อย่างเทปล่าสุด คุณก็ ยกให้เป็นหัวเรือบ้าง นะไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงคะ
ครับ ก็ด้วยความที่เราสนิทกับพี่นานิมากเลยเราก็ เราเหมือนรู้จักกันดีแล้วเราก็รู้จังหวะซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราเห็นเราก็เราก็พายไงเราเห็นแล้วก็แบบเห็นถึงเคมีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย เราช่วยกันพาย
เรื่องมันเดิม
คุณคุณแซวเขาฉ่ำเหมือนกันนะในรายการคุณก็แซวข้างนอกรายการคุณก็แซว
ใช่ครับ สนิทกันสนิทกันเรารักกัน เรารักกัน
แต่เรายังไม่แต่เรายังไม่โดนล่มเรือ
เฮ้ยเราโดนเราโดนแล้วนี่เราโดน
เราโดน
โดนแล้ว
โดน
ล่มเรือยัง
โดนนานี้ให้บอกให้อยู่ดีๆแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ในทวิตเหรอ
เออ
ผมยังไม่เข้าไปอ่านเลยใช่
คือแบบ แซวเสร็จแล้วเลย
เราเสร็จแล้วก็ไปละ
พอหลังจากนี้มีอีกกิจกรรมร่วมกันอีกเลยไหมคะอย่างในรายการ
กับในรายการ
ก็ต้องฝากยูทูบด้วยนะจริงๆรายการ
อ
เออ
ก็ค่อนข้างสนุก๋
อ
พี่ว่าปะล่ะสนุกปะล่ะ
สนุกสนุก
เนาะมันก็มันต้องต่อคือมัน
ยาวๆเนาะ
เออเออ
แค่หกตอนมันไม่พออยู่แล้ว
อ่า
แต่เขาก็กลัวไงว่าพี่พี่วินจะมีเวลาหรือเปล่าใช่ไหมมิก
ใช่ โอ้ได้ยินโอ้มี
มีเสมอ
ไอ้พี่ไม่ช่วยพี่เลยอ่ะพี่ไม่ช่วยพี่เลย
มี มีเวลา
มี
อ่ะ
เสมอ
แน่นอน
เออ
เออแต่ว่าก็ยังมีเวลาที่เราไปทำงาน
มีเวลาครับมีเวลาก็จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่รอเปิดกล้องของ Scarlet ด้วยครับก็จะเป็นช่วงเดี๋ยวจะเริ่มเข้าแบบ อะไร พี่เตรียมขับก่อนเลย
เมื่อไหร่จะเปิด ขอนะขอก่อน
เปิดกี่โมงแล้วใช่ครับก็มีจะเริ่มเรียน acting กันแล้วก็มีเวิร์กช็อป
ไม่เห็นว่าก่อนหน้านี้มีไปเจอไปเจอซุปตา
ขอถามถึงที่บินไปอิตาลีเออ
อ่าครับ
อาด้าเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะพาด้า
ได้ครับ ก็
เคยชินหรือยังคะ
ชินแล้วใช่จริงๆก็เป็น เป็นครั้งหนึ่งที่เราตื่นเต้นเหมือนกันปกติเราใส่เสื้อผ้าแบบ oversize
เออ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเราออกจาก comfort zone ครับตัดภาพไปข้างหลังก็คือเราก็ยกเหล็กอยู่ในห้องทั้งวันเลยครับก่อนก่อนออกมา
อ๋อทำไมอ่ะกลัวว่าแบบมันไม่
ได้กลัวไม่ฟิตไงเพราะว่าแบบด้วยเสื้อมันแบบโชว์ body เยอะอะไรครับเราก็เลยแบบเตรียมร่างกายให้พร้อม
อ่า เออ
โหยหนักมากทุกวันตอนเราไปอยู่นั่นก่อนที่จะถึงวันโชว์เราก็เข้าฟิตเนสตลอดครับ
เอ
ใช่
อซึ่ง feedback กลับมาดีมากคนแบบโอ
ของ
้
เรา
จะมา
ทำไมดูอินมัน อ๋อ ครับ ก็ช่วงก่อนหน้านั้นออกกำลังกายหนักมากออกกำลังกายแบบอยากลองอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าแบบ ว่าแบบเริ่มต้องซับเหงื่อแล้วเนาะใช่
เออใช่
เริ่มต้องพักเหนื่อย
ครับก็ออกกำลังกายหนักมากอย่างที่บอกว่าอยากจะลองแบบครั้งนี้ลองแบบให้มันสุดๆดูว่ามันจะได้ขนาดไหน
ซึ่งอย่าง
คือผมก็สามารถซับไปแล้วก็
ได้ได้
เอาที่พี่วินสะดวก ตามอัธยาศัย
ความฮอตไงความฮอต
ครับ
เออ
ความฮอตความฮอตเอ
หน้าผากด้วย ครับ
แต่เป็นภาพที่เรา
ค่อนข้างเสียเวลาคนดูตอนนี้
ไม่แต่เป็นภาพที่เคยชินแล้ว
โอเค ครับ ครับผม
วินเป็นคนที่
ใช่เหงื่อออกเยอะ
อ่ะอย่างพอไป
ครับ ก็เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองแบบฟิตเต็มที่ให้มากที่สุดเลยครับแล้วก็เราเลือกชุดนั้นมาก่อนหน้าด้วยแล้วก็รู้เวลาว่าแบบเออมันมีช่วงเวลาที่เราได้เตรียมร่างกายอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นเราก็เลยแบบเต็มที่เลย
ตอนที่เลือกชุดนั้นอะในใจอะตอนที่เลือกชุดนั้น เราคิดว่าเราจะแบบ
ตื่นเต้น เพราะว่าปกติทุกคนก็จะเห็นแบบวินใส่เสื้อ oversize ตลอดนี่เป็นครั้งแรกที่แบบเราก้าวอย่างที่บอกก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออลองลองเต็มที่ดูเข้าฟิตเนสทุกวัน
เออ
ติดใจไหมคะ
อยากแบบ
ใช่
ติดใจไหมคะอยากจะใส่แบบแนวนั้นออกมาอีก
ใส่ชุดสไตล์แบบนี้อีก
ของดีมันต้องนานๆที
เอ
อ่า
เ
อแต่ถ้าแฟนให้ใส่ได้เลย
ได้อยู่แล้วถ้าอีซูซุจะมี อี พี ต่อเราก็จะต้องใส่ก็ได้
อ่า
ไม่ได้ติด
ถ้าเขาบอกให้ใส่ชุดนั้นเพื่อไป
เดี๋ยว
ไป
ใส่ทุก อี พี เลยดีกว่าใช่
โอ้ ใส่ด้วยได้เป็นหุ่นเราคิดว่าแบบใส่แบบ
แบบนี้เราได้ไหม ผมว่า oversize ดีกว่านะ
เอ
เออเด็กๆเด็กๆ
อ
เออทำ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือพอไปแล้ว
ครับ
feedback ดี
ครับ
ติดอันดับด้วยว่าทำรายได้สร้างมูลค่าซึ่งไปกี่ครั้งคุณก็ทำได้ดี
อ่า ครับ อ๋อครับ ก็ก็ ก็ดิก็เหงื่อก็เหงื่อ ก็เหงื่อ
ทิชชู่
มิกมิกตอบแทนเป็นไงสร้างมูลค่า
พี่วิน
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ
เออ
อ่ะ
ที่
ไงสร้างมูลค่าแค่
อ่ะ พี่วินเดี๋ยวค่อยกลับมาหลังต้องมีไปไงคะถ่ายเสร็จยังซีรีส์
ซีรีส์
ถ่ายเสร็จแล้วครับเพิ่งจบไปใช่
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากสนุกมากในกองนี้เฮฮามากก็ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าออกมาเป็นยังไงนะขนาดในกองยังเฮฮาขนาดนี้ใช่
เออ
โล่งอกไหม
เพราะมันเป็นเรื่องแรกเนาะ
ผมก็โล่งอกเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็เครียดทำการบ้านหนักมากเพื่อเรื่องนี้เราตั้งใจมากๆอะไรเงี้ยพอถ่ายจบไปเราก็รู้สึกเออโล่ง
จะฟินไหมคะเรื่องนี้จะฟินไหมคะ
เออ
ต้องรอติดตามครับ
พี่ขอย้อนกลับไปถามตอนที่พี่วินเขาแซวว่าวันงาน
ออกว่าก่อน
เอองานฟุตบอลเขาบอกว่าเขาวิ่งไปหาเราสุดชีวิตแต่ว่ามีคนปาดหน้าเขาได้ยิน
แต่ แต่มีคนปาดหน้า
อ๋อ
ได้ยินคำสัมภาษณ์พี่เขาไหม
สัมภาษณ์ว่าอะไรนะ
ฮะ ไม่บอกว่าตอนนั้นน่ะคือเฮียกำลังแบบรีบวิ่งไปดีใจกับมิกเนี่ยแต่ว่า
ตอนที่
เออ
มีแบบคนหนึ่งตัดหน้าเรา
ตัดหน้าไป
เออ
คนนั้นไม่ใช่คนอื่นไกลหรอกครับ
โอ้
เฮ้ย
แล้วเขาเป็นใครครับ
เออเออ
เออ
อ่า
เคลียร์กันเองภายในบ้านไม่เกี่ยว
ครับผมก็สร้างมูลค่าสื่อ
เออ
คือตอนนั้นก็ ดีใจครับดีใจรู้สึกว่า happy ทุกครั้งที่ได้ไปร่วมงานกับพาด้าครับแล้วเราก็เหมือนได้เจอศิลปินระดับโลกแบบว่าคนใหม่ๆคนเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้กลับไปเจอ
อืมเราก็ได้เพื่อนใหม่มาตลอดการเดินทางเลย
ใช่ตลอดเลยครับทุกครั้งเลยครับก็ดีใจมากๆครับ
จะได้เห็นพี่วินกับ แบรนด์อีกเมื่อไหร่คะ จะได้แบบแฟชั่น
เอ่อ น่าจะเป็นช่วงกลางปีหรือว่า
ปีนี้ปีนี้แล้วเหรอคะ
ใช่
เราจะได้เห็นพี่วินอยู่ไทยอีกเมื่อไหร่
<laughs> ก็ช่วงนี้ก็อยู่อยู่เยอะครับเดี๋ยวผมบินอีกทีก็ช่วงปลายเดือน
เออ
ก็เร็วๆนี้
อ่ะไม่ไม่หลุดไม่หลุดแค่บินไม่ได้บอกว่ามีบิน
ใช่คือแบบว่าไอ้แบบเราแบบ
เนี่ยมองแล้วมองแล้ว
ใช่ใช่
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ insert หน่อยนะคะลูก อาเช็ดหน่อยเช็ดนิด
ก็
มิกได้ดูเมื่อไหร่อะ
ชีวิตยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆ
โอเคนะทุกคน insert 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 insert
สีแดงนะเว้ย
Red
โอเค insert เลยค่ะ
นี่ สีแดงอีซูซุ
เออ โฆษณามาก
ลูกค้าจะหลุดยังไง